บหนึ่ง เอ้ยเอ้ยอย่าดิเฮ้ยโอ้โห
เมืองหลวงของอเมริกากับอังกฤษที่ไหน
อย่า เอาไม่เลิกไม่เลิก
แม่ไม่รู้ว่าเมืองหลวงของอังกฤษ คือที่ไหน
อ้าวอุ๊ย
ลอนดอน
ไม่เลิกอยู่วะเดี๋ยวไม่
แต่ คนอังกฤษเรียกว่า
เฮ้ย
ลอนดอนเหรอ
เอาติดมึง ติด เออ เอ้ย จะตีหาเตี่ยมึงเลย
แต่พูดชัดกว่าใช่ไหม
เฮ้ยเลือดน้อยให้เลือดเต็ม โอเค ปุ่ม เลิกไม่เลิก เลิกไม่เลิก เลิกไม่เลิก
พอละพอละพอละ
อ่ะ พอยัง
พอละ
มานี่อุ้ยเดี๋ยวเลือดน้อยเลือดน้อยตายตายให้เลือดเต็มเออ
อือฮึ
เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เลือดน้อย เลือดเต็มละไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคบาอย่างเดียว
โคบาดิ
flashlight โอเคโอลี่
ลอมอนกัน
แม่งจะอ่านไอ้เนี่ยจะอ่
โอ้ยโหลดนะ เป็น
ไปกัน
าน
ไปก่อนเลย
ไอ้ตรงเนี้ยจะอ่านไอ้ตรงเนี้ย
อันหมดดูแล้วข้างของ
แม่งเล่นเสียหมดเลยเนี่ยเมนแตกเนี่ยเอ้ยเอ้ย
บ้านเลย
ไป
ไปเลยลุงเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย อันนี้ เฮ้ยสถานที่มันคุ้น
ตัน
ไปผมเป็นตากล้องให้ไปไปไป
ลง
อุ๊ย
ครับ
จะตีอยู่ทำไมเหรอเฮ้ย เออ เดี๋ยวทางนั้นมีอะไรวะเดินเดินไปดิ
จะ
เอ้าแล้วจะตีอยู่อีกอ่ะ โอ้ถ้าตายไปนี่ลุงทำไงนะฮะ
ไม่รู้
เลย
อ่ะลุงไปเลย
ไม่เขียนเด็ด
โอ้โหมีอะไรมากมายวะ
มันฝรั่งมันรู้แต่ว่าเรียน
เฮ้ยโอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โห
เห็นเป็นห้องม่วงปะ
เห็น โอ้โหตกใจนึกว่าประตูหายเฮ้ย ลุงเปิดไหมอ่ะ
32 เปอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงจะตีกูอีกนะ เฮ้ยลุงตี
วะ
ดูดิดิ
การกินไม่นี่เห็นไหมอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่
อะไร มดขึ้น
หายนะ
รีบกินแล้วแก้วถ้วยไปเก็บ มานั่งแช่นั่งวาง
เอาไงต่อวะไปทางไหนอ่ะ ไม่มีบอกด้วย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลุงอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น ไปไปอุ้ย
ไม่ปลด
จะตีทำไมวะ
พ่อกินขนมแล้ววางไว้ตรงนี้
เอาไงต่อ
ไปทางโน้นลงเตะ
เฮ้ยนี่มันลุม39นี่หว่าทุกครั้งอ่ะเออ
ลงนำ ล็อก
โอ้โหแม่ง ลุม39แม่งทำไมเดี๋ยวนี้ล็อกแล้ววะ
ลุงเป็น error ป่ะตอนเนี้ย
เออเลิก
ไม่มีน้ำเย็นอะไร
เข้าไม่ได้
ไม่มีน้ำแทนกว่า
อ่า ให้ผู้ใหญ่เลยครับ
ทางเนี้ย
มันจะมีอะไรวะ
เชิญ
โอ้โห
ชัดชัดไหม
แล้ว อย่างเดียวเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยตู้ ลุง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 มานี่ไปไหนวะ โอ้ไป อยู่เกาะกันดิ โอ้
อื้อหือ
อุ้ย เชี่ย
แม่คนโตอีกเลย
เฮ้ยมันสั่นน้ำเตี้ยอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะลุงลุงลุงตีตู้ ลุง
แม่แล้วแม่จ๋า
เอ้ยเอ้ยมีห้องหนึ่งเหรอ เฮ้ยมานี่มานี่
อะไรอะไร
มานี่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 
ดู
มานี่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 
โคตรหล่อตอนใส่แว่น
มานี่มานี่ เฮ้ยมันมีห้องหนึ่งว่ะ
ตอนใส่แว่นนี่ไม่โคตรหล่อ
หันหลังมาหันหลัง อ่ะมานี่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  เปิดเลย
โอ้โอ้
อู้ยมีอะไรมีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเลย
เข้าไปดิ
มันเขียนว่าบอล
บอน บอนที่แปลว่ากระดูก
เกิด
อ๋อไม่ใช่
น้ำมันบอลเนี่ย
แล้วมันตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอีกห้องหนึ่งมา มาเอ้ยวิทยุ ใช้ได้อยู่เนี่ย โอ้โห
เข้าไป
โอ้โห โอ้โห
ลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้โหยืนอยู่ตรงกลางออกแล้วไปไปไปต่อไปต่อ
ไอ้แม่มาช่วยแล้ว
ประมาณว่าเกี่ยวกับซาตานอะไรว่าประมาณนี้ปะ
ไม่ดูครับ
ก็ถามความเห็นไปสิ อุ๊ยอุ๊ย เอ้ยนี่มันศพมิกจังนี่หว่า เอ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอรอนแมนจ๋า
อู้ยเอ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 ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยมิกจังเอ้ยมิกจังเนียน
โอ้ย
ลุง ไอ้ชัยแม่งลากไปปี้แล้วแน่เลย
เออเออเออ
โอ้ยใจแม่งเอ้ยโอ้โห error โอ้แล้วไป
ลุงเข้าไป
เข้าไปไหม
ลุงอ่ะ
อ่า อู้ยอุ้ยอุ้ยเอาเจ็บอีกเอา
โอ้
อะไรวะเนี่ยอ๋อต้อง
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยว
ก้ม อุ้ยเอากูก็โดน
โอ้ ออกออก
พอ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  เดี๋ยว
ลุงเข้าไปครับ
ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
โอ้จะ เดี๋ยวไปรับ
แล้วมาตีกูทำเตี่ยอะไร
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงมาแล้วเนี่ยที่เดิม
อยู่ตรงไหน
มานี่ไง <laughs> ไม่ต้อง อย่าเนียนอย่าเนียนเดินหนี
อ๋อเจอละ
ลุงลุงลุงอยู่นะ เพื่อเป็นการไถ่โทษลุงเข้าไป
โอ้โอ้ ลงไอมอน
อีกนาน
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวโห ม่อนหลบไปเออลุงมัน ยังไข่ดาว
ห้องนี้ครับ ติดช่องเลย
อู้ลุงอย่าตีดิเฮ้ยอย่าติดตีอู้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรคานวะ อู้
โอ้
ไม่มีอะไรละลุงอย่าติดตีดิผมตาจะตายเพราะลุงเนี่ย
โอเค
หนังเก่า
โอ้โหแม่ง
เออจะ
ภาพชัดอยากบอก
เออมีสองตู้ลุงเอาตู้
ตามเอาแมปใหญ่จัง
ลุงไปเลยเลือดเหลือน้อย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ลุงลุงลุงมานี่มานี่โอ้โหรูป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 
เดี๋ยวตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยอยากเล่นเนี่ยมากที่สุด
อุ๊ย ไอ้นี่ก็ไม่เว้นเลยเว้ยเฮ้ยใครยืนวะ
ไหน
เนี่ยใครวะ ไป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 ต่อไปต่อ ไปต่อดิ
อนุญาต
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเลยเหรอ
ห้องอาเบะอีกแล้วครับ
ไหนวะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
อุ้ยขอโทษ
ติดตีเนี่ยลุง
เห็นไหมอยากเล่นตัวนี้ไหมที่เด็ด
ลุงไม่ติดตีเนี่ยโอ้โห
สนุกใช่ไหม
เอ้ย ผมโดนคนเดียวเลยลุง
เออเป็นไงล่ะ อยู่ไหนวะ
โดดดีแล้วเข้าไปอยากดู
โดนอะไร โดนอะไร
ไม่รู้ดิ
ฮะ
ไอประตูนั่นน่ะ
ประตูผีโอ้โห
ดูดิ เห็นไหม
เราเปิดได้ปะไม่ได้
เปิดไม่ได้
ทำไงต่อวะ เดี๋ยวบอกว่าตันแล้วอะ
แล้วไปไหนต่อหมดเราอ่ะ
กลับไปที่เดิม
มึงไปไหนเนี่ย
แม่บอก
แล้วคุณมึงอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอละอ่ะไป
อ๋อเจอละ
เสียงอะไรวะ
ไปไหนอ่ะ
ลุงมานี่ดิ
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอละ
โอ้ มานี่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 
แค่นี้อ่ะ โอ้ยเฮ้ยผมโดนอะไร
แต่ถ้าแม่ไม่อยู่ในพวกผมไม่กินใช่ไหม ใช่ไหม
ตอก
เข้าไม่ได้ทำไมวะ
เรื่องเหมือนพวก
อุ้ยโอ้โห
อู้โทษโทษ
ลุงลุงลุงมานี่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 เมื่อกี้ลุงเก็บอะไรไปใช่ไหม
เดี๋ยวนึกว่า
ลุงเข้าไป
อ่ะ
แก่ง
อะไรวะ
เข้าไปเข้าไปเลย
เออกินน้ำท้องแตก
เอ้าว่าอะไร
อู้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย โอ้
อะไร โถส้วมเหรอ
กูโดนส้วมฆ่า
เสร็จแล้วแกมาเสร็จแล้ว
โอ้
ยัง
เฮ้ย
เสร็จแล้วดู
เฮ้ย อ้าว
อ๋อ
แล้วทำไมกูโดนส้วมฆ่าวะ
มันรถงานนะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะอุ้ยอุ้ย โอ้โหลุงแม่งชอบตกใจ
ตอง
แอลโอย โอ้
อ๋อเมื่อกี้ที่เข้ามาครั้งแรกนี่คือแบบ เนียนเลย ในนี้ไม่มีอะไร
มาแล้วเปล่า อ๋อ
มาแล้วไงแต่แบบนึกว่ามีอะไรอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอะ
ให้มันทาได้เลยมันกลายเป็นหน้าอาเบะ
ทางนี้ปะ ทางนี้ทางเนี้ย
ไหนไหน ทางไหน <laughs> กลับบ้าน
อ๋อว่ะ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ลุง
หึ
ลุงกลับไปห้องเดิมห้องล่าสุดอะ
ลุงอยู่ไหนเนี่ย
เกียร์เกียร์โจ
กำลังเดินมาเนี่ย
ผมหลงทางอยู่
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ย เข้าไปทาง16ปะ
อ่ะนี่ไงหลังลุงอ่ะหลังลุง
อ๋อแล้วไปทางไหน
เดี๋ยว
ผู้หญิงคนนี้
ไม่มีอะไรไป
มูวี่ห้าโอ้โห แสงตลกนะ
มันไม่ค่อยน่ามันสะดุ้งไม่มากเนาะสะดุ้งพอลุงอ่ะ
อืมอืมอืมอะไร
เนาะ
อ๋อมาเรียนแบบหนังให้นั่งนะเนี่ย อะไรนะพารานอมอล
ลุงทำไม
Paranormal Activity ล้อเลียน
อืมมันมีทางไหนต่อวะ อ๋อเอ้ยเอ้ยนี่มีประตูมีประตู
ไหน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 
ลุงมานี่มานี่มานี่ห้องที่โดนแล้วเจ็บอ่ะเออ
ห้องไหน
ห้องเนี้ยมานี่ห้องที่มีสีดำอ่ะเออ
อ๋อเจอละ
และแกมันเสร็จ
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอะ
โอ้โหไม่ พุ่งผ่านเต็มหน้าเลย
หึ
บอกแม่มาไม่
โอ้โห
เกมผี
หล่อไหม หล่อไหม
อ่า
หล่อไหม
ลุงลง
เฮ้ยลุง
ท่านอะ
หล่อคน
ผมเคยดูแล้ว
แต่สองคนนี้มันหล่อ
โอ้ เป็นไงบ้างลุง โอ้ ผมบอกแล้วเคยดูแล้วลุง
อะไร
ลุง
ลงไป
ลุงลงต่อโอ้แม่ง หันหลังวะ อ่ะไปดิ
เล่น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 เริ่มเกม
เฮ้ย
ลุงไปดู spoil มาแล้วเนี่ย
อู้ ผมไม่ได้ spoil แบบผมจำได้อ่ะไอ้ลุงพีเข้ามาแล้ว
skill ดิ
เฮ้ยนี่อ่านดิ
Right as man whose heart
นี่มันเคยยินแบบ
of salt
นี่อ่าน
แอฟริกาได้
then he
เขาคือเจอหัวโค้งจาก
Family Q ฮะ
อืม
ของ
มันประมาณว่าแบบ
นั่นแหละ
เจ้า
ไม่ว่ามึงเป็นใคร ไม่ว่ามึงมาจากไหนฆ่ามึงใช่ไหม
แต่คลิป ถ่ายน้ำโฆษณา
เออ